มื้อนี้สิมาซื้อไก่ย่างแม่ค้าที่สวยที่สุดในหมู่บ้านค่ะ
เออ
เออ ผู้ชายซื้อจักบาท
ผู้ชายซื้อจักบาท
ไม่ละหา
ผู้หญิงล่ะ
สองไม่สามสี่
เส้นได้บ่
เซ็นมาได้
เอาผัวไปเป็นตัวประกันได้บ่
เซ็นเซ็นเซ็น
เออ
เอาจังไม่ดาวจังไม่
เอาไปหนึ่ง
นี่นะ
ซื้อหยังเกาะ
ไข่มุก
ไข่มุกไข่มุก
ไข่มุกแม่เอิญล่ะแม่เอิญ
เดี๋ยวมาบอก
มื้อนี้สิมาซื้อไก่ย่างแม่ค้าที่สวยที่สุดในหมู่บ้านค่ะ
เออ
เออ มาเบิงมาเบิงไอ้
โอ้ยของแท้เขา
สุด สวยสุดในหมู่บ้าน มาขายไก่หรือมาเบิงผู้ชาย
ทั้งสอง
ขายจังใดไก่
ขายจากไหนขายจากไหน
ไม่ละสิบสองไม่ยี่สิบห้ามต่อเด้อ บ่มาคนต่อ
กำลังสิตาย
บ่มาคนต่อ
มันกะหู
ของแท้เขาหูท่าน
อยากเป็นบ่ล่ะคือจังพวกมาขีบ
อย่างเรื่อยๆ
อยากเรื่อยๆ
เป็นเตาเรื่อยๆ
มือหนึ่งขายได้หลายบ่บ่หูพวกมามือแรก
เออ
ได้อยู่ได้
ได้ได้ผู้ใส่เด็กไก่
เอาคือหูว่าได้ผู้สร้าง อย่าเบาดังหลายเขาสิ
อย่าบอกนะ
เขาสิได้ยิน
โสดบ่โสดบ่แม่ค่ะ
โ
เอ
เออ
ต
อ
โตชั่วข้าวเรื่อยเป็นบ่าวเมียเผลอ
เอ อโสดสัวข้าว
เออ
คือพริกพริกดูแถไก่นี่คือพริกดูแถ
อยากเขาบอกว่าขายของเนาะ
ขายเสมอวะ
ขายซูมือ
เออนี่
พวมามือแรก
นี่คือไก่ย่างที่แม่ค้างามที่สุดในบ้านหนองนกท่าศรีสะเกษ
เออ แมน
เฝ้าซื้อเฝ้าซื้อ
ฟ้าซื้อเป็นหยังแม่ค่ะจะไปหาผู้ชาย
แมนไม่ขายมีงานต่อไป
เออแม่ค้ามีงาน
อ๋อ
ไม่ขายมีงานต่อ
ขายยากๆนี่
ขายสองสามอย่าง
เออ
แต่เบิดแล้วเหลือย่างเดียว
อ๋อ
เหลือหยัง
เดี๋ยวไก่ปิ้งหรือปิ้งไก่แต่ตำหุ่งกับมีได้
ว่า
บ่
แต่เบิดแล้วเพราะว่าขาย
เบิดแล้ว
อ๋อ
ดีขายดี
เออ ว่าแต่แม่ค้าตำกินเองเลยเบิด
เอาคือหู ดีบดีก็ไปตำจีตำแจกผู้ใต้แถวบ้านนี่ล่ะ
อ๋อตำแจกผู้ชายแถวบ้านร่วมผัวข่อยน้ำมอจะแจก
ผู้ชายจักบาทผู้หญิงจักบาท
เออผู้
มีสองราคาบ่
อ๋อมีสองราคาบ่
อ๋อ
มีสอง
ผู้ชายสื่อจักบาท
ผู้ชายซื้อจักบาท
ไม่ละหา
เอ้า
อ๋อผู้หญิงล่ะ
สองไม่สามสี่
กูก็บ่ได้กินดอกแพงไปนี่ให้ผัวมาซื้อแล้วเด้อ
แบ่งเป็นสองราคามาเลย
ราคามาตรฐานบ่นี่
มีสองราคา
อ๋อ
โอ๊ย
มาตรฐาน
มาตรฐาน แม่ค้านี่ขายอยู่บ่แม่ค้าจักบาท
แต่พอ ว่าขายไหมครับว่าขายฟรี
อ๋อฟรี
เออแม่ค้าฟรี
ฟรี
ฟรีฟรี เหลือหลายบ่หาหรือเหลือซ้ำนี่
เดี๋ยวซ้ำนี่
อ๋อมีมีคนเอายังนี่
เหลือหลายอยู่ว่าให้ว่าให้ขึ้นยังยัง
บอมาทางนี้จ้า
อ๋อโอเค ทันพอดี
ทันอยู่แม่นบ่
โอ้ยขายดีแห้งเดี๋ยวนี่เบิร์ดซื้อมือบ่
ไม่
บ่
บัสมือ
โอ้เบิร์ดซื้อมือ
ซื้อมือ
มือละสามสิบ
เบิร์ดซื้อมือ
ร้านนี้แม่ค้างามงามที่สุดในหมู่บ้านนนกท่าเออย่างไก่กะแซ่บแซ่บ
เอ อ
แซ่บมาไกลกับแซ่บ
เออ มาไก่กะแซ่บ
เออ
เบิ่งแต่สุดแม่ค้าก็ฮู้
เออ เบิ่งแต่สุดแม่ค้ากะหูโอ้ย
นี่ครับใครมาแถวบ้านหนองทานะประมาณว่าอุดหนุนได้เออ
แมน บ้านน้องลูกท่าอำเภอหยัง
อำเภอปางกู
เออจังหวัดหยัง
<laughs>
จังหวัดศรีสะเกษจ้า
เออ คำขวัญว่าจังได
ปางกูถิ่นกระเทยสวย ดึกควายเลื่อนรถ ปลาโหลดออกไข่ผ้าไหมขึ้นลาลือซากระเทยสวย
นี่ละคำขวัญคำขวัญบ้านน้องทุกท่า
คำขวัญศรีสะเกษ
อ๋อ
ให้ผู้ชายซื้อจังไดถึก
อ๋อผู้ชายผู้ชายไม้ละหา
เออผู้ เออผู้ชายมาละ
ผู้หญิงสองไม้สามสิบ
แมน
ปกตินี่ต้องจองเด้
แมน
เออปกติต้องจองเอา
สุกและบอนี่พริกสามสิบเทื่อเลย เส้นได้บอ
เฟ้นมาได้
เอาผัวไว้เป็นตัวประกันได้บอ
เฟ้นเฟ้นเฟ้น
เออ
เส้นดีกว่ากัน ไม่ข่าวว่าเน้นปริมาณเน้นห้าอย่างเดียว
เออ เน้นห้าอย่างเดียว
ใครขับ
เออเอาจังไม่ดาวจังไม่
เอาไปหนึ่ง
นะฮะ เอาเบิร์ดนี่ละ
เอาไม่หนึ่ง
กูอยากบักโดนเอาใหม่หนึ่งนะ
เออ เบิร์ดนี่ละนาคาเบิร์ดจ้างทำหมึกโดนเอาใหม่อีกนึง
ครีมกับบ่อยู่ ครีมกับบ่อยู่ส่วนนี้
อุ้ยปากห้ามตัวมันนี่
ปากงามถ้าอุ้ยเจ้าท่าลิปฟินเวอร์ให้แน่รุ่น
เอ อ
เออ
เดียวกันแน่นี่เออ
อ๋อ
ตอนเรียนนี่เพิ่นงามกว่าหมู่แมนผู้ชายในห้องนี่โอ้ยมีแต่คนแนมเพิ่น
บอ
สมัยเรียนวิไล
เออ
อ๋อ
งามกว่าหมู่ในห้อง นี่แม่ค่ะ
อ๋อไฮฟรี่ไฮฟรี่ไฮฟรี่แจกแจกเลยแจกเลย
ให้ฟรี แจกเลย
โอ
โปรโมท้ไปเนี่ยโปรโมทเนี่ย
โปรโมทลิปให้นะเอาอีก
เอาอีกเอาอีกเอาเอาแถมแถมแถม เอ
เวเวลาไปหาผู้ชายกับสิปากงามๆ
อ
เออ
เออโอ้ยนี่ครับสามอันเลย
นี่สี่อันหรือ่หกอัน
นี เอาสี่ไฮสี่อันเลยเอา
ให้สี่อันเลยอัน
สวย
แหลกกับไก่เนาะ
คุยไปคุยมา แหลกกับไก่เลย
ถ้าเบิ้งให้แน่ตีละแม่ค้าเออ
อ๋อ
เออเออ
เออ
สียังดี
มีหลายสีมักสีใดแกะเบิ้งโลด
เอาเอาลองลองลองมึงลองมึง
ยังก่อนรีบยังก่อนนี่
เออ ลิปฟินเวอร์
ลิฟฟี่
เออลิปฟิ <laughs> ลิปฟิ แกะเลยมีหลายสีสีอ่อนสีเข้มก็มี
เออ ไก่บ้านนี่เพิ่นเน้นมักมวน
มักมวนตัว
เออไก่มักมวนไก่มักมวน
บ่บ่เน้นขายบ่เน้นขาย
บ่เน้นขาย
เน้นห้าอย่างเดียว
เน้นความสุขเน้นมัก
เน้นให้อย่างเดียว
ว่าถึงใจแจกฟรีจ้า
มวน
บอกถึงใจแจกฟรี
เออ
มักสีหยัง
แต่ผู้ชายมา
แจก
ฟรี
ผู้หญิงมาซื้อ
ซื้อซื้ออย่างเดียวซื้อลูกเดียว
ซื้ออย่างเดียวเออ
ผู้ยิ่งแม่ซื้อลูกเดียว
ผู้หญิงมาซื้อลูกเดียว
ที่ว่าถึงใจได้ก็ซื้อลูกเดียว
เอออย่าลืมเด้อไก่ใหม่หนึ่ง <laughs> ลิปมีแต่สีงามๆใด
ไหนโอ้นี่สีออนสีออน
พอดีเลยผู้อื่นสิไปออกงานอยู่บ้าน
เออ
โอ้ยท่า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 ลิปนี่กินค่ะอันนี้ท่าท่าลิปเหรอ
เดี๋ยว อันนี้ทาท่า
<laughs> โอ้
อ๋อมันผสมได้ไหน
มันผสม
พอดีผู้อื่นไปออกงานอยู่บ้านนาเวียงผู้อื่น
เออ
เออ
นี่ล่ะลิป ผสมสีกับงามไหน
เป็นยังไงเป็นยังไง
เป็นยังไงให้กล่องเบิ้งแน่ตีเยสซีรีความงามแหม
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย ป้า
สวย
สวยปุ๊บ ปากสวยอย่างไก่บัดเทื่อ่นี่ฟ้า
นี <laughs> เป็นร้านที่แม่ค้างามที่สุดในบ้านเราท่า
แมน
เออ
ผู้ชายมาขี่มาต้องจอด เอ
<laughs>
อแม่ขางามต้องจอด
เขาไม่ได้จอดซื้อแล้วก็จอดถามนี่
เอา
จอดตามนี้ อันนี้พริกหลายเทื่อพระท่านได้ซุกอยู่บอกไก่นี่
ตกตกแล้ว
ได้ยังได้ยัง
เออได้ยัง
ถูก
ยังไม่ได้ซุกบอก
อันนี้
แต่พริกอยู่
ซุกว่าซุกกับไทยไปก็ข้าว
เถียงกันแล้ว มามือแรกบอก
มามือแรก ถือบังคับมาขายว่า
ถือบังคับมาขาย
ว่าได้เต็มใจมาขายถือบังคับมาขาย
ถือบังคับมาขายนี่ล่ะเอาหาไม้สองสามสี่ห้าโอ้หกไม้
มาอุดหนุนมาอุดหนุน เอาหกเลยเอาหกเลย
หกไม่หกไม่เลย
มันมีโปรหาแถมหนึ่งบอก
เออ
ว่าโปหาแถมหนึ่ง แต่อันคนอย่างกับบ่ได้ขายแห้งเพราะ
มันโอ้แต่มันสุกก่อนเลย
มา
ไม่สุกบอก
ส่ง
โอ้ย
เอาบอก
ขายไปรอดสุกสุก
พนัก พนักงานฝึกงาน ฝึกงาน
ขายอย่างเดียว
เขาสิว่าพื้นน้ำก้นอีกละ
จ้างมือละเท่าใดนี่
ขายอย่างเดียว
ทดลองงานก่อนขันพานก็จะ
อ๋อทดลองงาน
งานในเงินเดือน
ทดลองเบียร์มือละลังทดลองงาน
โอ้
ว่าว่าจะเป็นค่าจ้างทดลองงานเบียร์มือ
อ๋อ
อ๋อ
ละลัง
ขายไก่ได้จักบาทคุ้มค่าเบียร์ ร้านอยู่หมองใดจุดสังเกต
จุดสังเกตจุดสังเกต
ต้นมะขาม
เดี๋ยวต้นนี้ยังนี่ต้นต้นคูณต้นคูณ
ต้นคูนต้นคูน
ต้นคูณต้นคูณ
จุดสังเกตต้นคูนไหมค่ะงามๆนี่ล่ะ
เปิดซุมือ
<laughs> เปิดซื้อมือว่ะ
เปิดซื้อมือ
เปิดซุมือ
เออ
ถ้ามือใดมาเปิดไหมค่ะไปกับผู้ชาย อย่าเอาไปเสียได้นี่ฟินเวอร์ลิปแมทได้นี่ นี่
เดี๋ยวมืออื่นเพิ่นสิ
ว่ามันจะไปนาห้านบ่
มืออื่นหมอลำบ้านเนาะบ้านนาเวียงมืออื่น
อ๋อ
ฟินเวอร์ลิปแมทได้นี่
ฟินเวอร์ริมแมทฟินเวอร์ริมแมท
แข่งละร้อยห้าสิบเก้าท่าแล้ว จ่ายมา ท่าแล้วได้นี่ท่าแล้วก็จ่ายได้บัดเท่านี่
บอกแล้วลงกล
คิงบ่
ลงกล
ลง
ท่าแล้วตั้งใจ
ลงกลกันเจ้าเลยนะ
บัตรมูท่าแล้วบอกร้อยห้าสิบเก้า
ร้อยห้าสิบเก้า
ลงกลขั้นมา
เปิดเทอมรอบสองค่อยเอา เปิดเทอม
เปิด
ไปเรียนใหม่ค่อยพอกัน
ว้าไปเรียนใหม่หมายถึงลูกบอก อันฝึกงานก็คือมาขีบสามเทือน ข้าจาเป็นหนามแก้ห้วย งามสุดในหมู่บ้าน
เอาไก่หมักมวนเนาะเออสมสโลแกนไก่หมักมวน
เออ ซื้อร้านยังเกาะซื้อร้านไก่มักมวน
ไก่มักมวน
ไก่หมักมวนไก่หมักมวนบ้านหนองท่า
อ๋อไก่มักมวน
บนเน้นขายเน้นห้า
เน้นห้าเน้นห้านี่ครับ
ผู้ใดมากเขากะเลียเบิงไหมค่ะงามโอ้
อ้าวรถ
ยซื้อยังเกาะ
ไข่มุก
ไข่หมกไข่หมก
ไข่มุกแม่เอิญล่ะแม่เอิญ
อย่ามาบอกความจริง
ซื้ออยู่โรงเรียน
ไม่อย่ามาความจริง
ซื้อซื้ออยู่โรงเรียนอีกซื้อหนึ่งเออซื้อวงการไข่มุก
อย่ามาความจริง
โอ้อยากไปเดี๋ยวจะส่งเราตัวนี้อันสามใหม่เนี่ยเดี๋ยวจะเอาหกใหม่เลยเหรอ
อืมซอยเพลิน
ซอยเนี่ย
อย่าลืมได้ค่าลิฟต์สิมาทวงกัน
เออ <laughs> เดี๋ยว
สิมาทวงค่าลิฟต์
คุยกันตั้งโดน
ต้องคารีบ
ทั่วคาริม ไก่บงบอกบนหนาผ่านเลย หอมเนาะ เจ้ามักยังไงนะนี่
ใส่เม็ดผักซี
อ๋อข่อยว่าอยู่หอมคัก
ซีใส่น้ำมันหอยใส่น้ำตาล
อ๋อ
อืม
ใส่ซีอิ๊วขาวแค่นั้นละไม่ได้ใส่หยัง
เอออืม
บ่เน้นขายเน้นห้าค่ะ
เน้นห้า
หัวจุดกราฟขึ้น ร้านนี้บ่เน้นขายไก่เบิร์ดเน้นแจก <laughs> เฮ็ดจังไดถ้าผู้ชายมาซื้อนี่เว้าเสียงหยัง
เสียงสอง
เสียงสอง
เสียงสองอ๋อผู้หญิงผู้หญิงมาซื้อเสียงจังได
อีลิกมาจากไหน
นี่ได้แล้วครับไก่เฮา
แม่ค้าขีบไก่
โอ้ยแม่ค้าเฮางามเนาะท่าลิบเหลืองงามปั๊บเลยวันนี้
เอ้ ย
นี่
รีบยี่ห้อหยังเกาะ
กูจำไม่ได้
กูจำบ่ ฟินเวอร์รีบแมทฟินเวอร์รีบแมท
อ๋อลิฟฟินเบอร์
เออรีบฟินเวอร์ ไก่ไม่จักบาทมันคือสิเจ็ดสิบซื้อซ้ำนี่นึง เออซื้อซ้ำนี่นึงเจ็ดสิบ ฟ้าขึ้นข้างหน้า
เอาเธอเป็นผู้หญิงไง
อ๋อ
เออ
เออไอ้ลุงซื้อจักบาท
สามสิบ
อ๋อไอ้ราคาเคิงต่อเคิง
ราคาครึ่งต่อครึ่ง
ผู้ชายราคาเคิงนึงเลยอ่ะโอ๊ยเอาทอนมาให้ถึกนะ เจ็ดสิบน่ะทอนจักบาท ทอนตอนไหน
ทอนแล้ว
เตือแม่งยี่สั
เมื่อกล่องวงจรปิดอ่ะ
ไอ้กล่องวงจรปิด
ผี
ซิมเบิงแสบบอ
เออ
เคยซิมบ่
เคยซิมบอ
บอกขนาดใครเองขนาดใครเองยังไม่เคยชิม
ขายอย่างเดียว นี่เด้อไผมาผ่านบางท่าก็นี่มาแวะได้เอ
บ่แพงไม่ละสิบห้าบาท
อ มาร์กยังดี หอมหอม
ไม่ละสิบบ่ ไข่มุกคือขายเฮาสิบห้า
เธอเป็นผู้หญิง เธอเป็นผู้ชายกับจริงแต่เธอเป็นผู้หญิง
ถ้าเป็นผู้หญิง
ผู้ชายไม่ละห้าผู้หญิงไม่ละสิบ นี่
อันนี้คือ
หอมแห้งไก่ย่าง
ไก่ไก่ย่างไก่ย่าง
ไก่ย่างไอ้ร้านผู้หญิงที่สวยที่สุดในหมู่บ้าน
เออ
เออสาวโสดพร้อมนะ โสดบ่ โสดบ่โสดสิงสิง
สอน
ทั้งโสดทั้งโสด
ร้านนี้มักมวน เอ
ร้านนี้มักมวน
อ
อยากมวนมาลานพี่เด้อ
ถ้าอยากมวนมาร้านพี่ร้านโกคุณนี่ร้านโกคุณ
โกคุณโกคุณบ้านนอกท่าเออ
เออ ขี่รถมากะสิสะดุดกับแม่ค้านี่ล่ะ
เอาตรงๆนะ เห็นตั้งแต่ไกลเลย
ผู้ใดขี่ไปเขาก็จอดเพราะมันเอาตะปูวานไว้
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะไปและเด้อ
ขอบคุณครับ
สั่งผ้าแพงเด้บ่ได้ย่างเด้ตะกี้มาบ่ได้ย่างเด้พวกเขามาทายนี่ถือถือแต่ถือไม้ตะกีบย่างเลย ผู้ย่างเขาใส่มันถุงมือถุง อันนี้ผู้สั่งภาพ
บ่ทันได้สุก
ถ้าดักก็แต่ผู้ใส่
เออ
ไปแล้วเด้อ
ไปแล้วเด้อ